ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Monster Hunter Rise กันอีกครั้งครับ อยู่กับผมอ้ำ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปฟาร์มวัตถุดิบหลอมสร้อยตั๋วแฟชั่นและปั่นเลเวล Hunter Rank กันครับ ทั้ง 3 อย่างนี้มีแต่ของจำเป็นจำเป็นทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ แล้วผมจะฟาร์มด้วยวิธีไหนไปดูกันเลยครับ วิธีที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือการลง Rampage ให้ได้ rank S พันั่นเองนะครับ ให้เราเลือกลง quest Rampage 7 ดาวตัวที่สนใจได้เลยนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำ quest รองให้ผ่านอย่างน้อย 9 ใน 10 quest ครับ บางคนแบบโห S พัเลยเหรอ พาได้ quest เดียวเองดี มันยากเกินไปหรือเปล่า จริง ๆ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ เราตั้งป้อมยิงชิวๆกับเพื่อนได้เลยนะครับ มันถ้าไม่ได้เจอทีมแย่จริงๆ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะนะครับสำหรับผมเนี่ยสู้กับ Elder Dragon ตัวหนึ่งมันยังยากกว่าอีกนะครับ เราไปดูกันต่อดีกว่าครับว่าจบ quest หนึ่งเนี่ยเราได้รางวัลอะไรกันบ้างครับ อย่างแรกเลยครับก็คือ Defender Ticket 8 ครับจำนวนประมาณ 8-15 ใบครับต่อรอบแล้วแต่ดวงนะครับ ใช้สำหรับการหลอมสร้อยนั่นเองนะครับ1ใบมีค่า 90 แต้มเลยทีเดียวเกือบเท่ากับ gem หรือ orb ของ Elder Dragon เลยเนาะอันนั้นมันจะได้ประมาณ 100 แต้มนะครับ แต่พวกนั้นมัน drop ยากมากเลยนะครับ แถมเรายังได้ Defender 7 อีกประมาณ 10 กว่าใบเลยครับ มันจะ 70 แต้มต่อใบเนาะก็ฟาร์มเอาไปหลอมกันตามสะดวกเลยนะครับ อย่างที่2นะครับก็จะเป็นตั๋ว Outfit Voucher นะครับสายแฟชั่นห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าตั๋วนี้จะนำไปใช้ทำ layer เมื่อนั่นเองนะครับ จบ1 quest เราจะได้อยู่ประมาณ 5-7 ใบนะครับ ขั้นต่ำประมาณ 5 ใบนะครับ เอาไปใช้ทำชุดสวยๆกันตามใจชอบได้เลย ส่วนอย่างที่3นะครับเราจะได้เป็นพวกชิ้นส่วนมอนที่เราตีใน Rampage นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เพชรลาชูไลท์ด้วยนะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้ทำเพชร decoration ที่เราไว้ใส่กันนั่นเองนะครับ ใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ในรอบนี้ผมก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเลเวล HR ที่ได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับสำหรับการทำ Rampage เนาะผมได้ลองเทียบกับการได้ไปตีเทโอสตาที่เป็น Elder Dragon ดูนะครับ ตอนนั้น HR 45 ครับ ขึ้นมาเป็น 46 ก็คือขึ้นมา1เลเวลนะครับ หลังจากนั้นได้ไปตี Rampage ต่อครับ ก็จาก 46 เป็น 51 เลยนะครับ ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือ 51 มาเป็น 54 ครับ ก็คือขึ้นมาประมาณ3เลเวลเต็มๆเลยนะครับ ใครที่กำลังฟาร์ม HR เพื่อปลดล็อกเพดานเลเวลอยู่นะครับ หรือต้องการรีบปลด Quest Elder Dragon อะไรพวกนี้นะครับ ก็เชิญทางนี้ได้เลยนะครับ อัพเลเวลได้ดีทันใจแน่นอนนะครับ ผมเพิ่มเติมวิธีการปลดล็อก HR นิดนึงนะครับ ก็จะปลดทุกเลเวล 20 30 40 นะครับ มันจะมี Urgent Quest มาให้ครับ เลเวล 20 จะเป็น Chameleos นะครับ 30 จะเป็นกุชลาดาโอล่าครับ แล้วก็ 40 เป็น Teostar นะครับ ใครที่ต้องการฟาร์มวัตถุดิบไปหลอมสร้อย หาตั๋วทำแฟชั่น หรือเร่งเลเวล HR ลองนำไปใช้กันดูนะครับ เพื่อนๆมีวิธีฟาร์มแบบไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ใต้คลิปนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งของช่อง PlutoA ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย See ya.